มีคำอธิบายจากโฆษกศบคนะคะที่ระบุว่าเด็กนักเรียนเป็นกลุ่มเปราะบางและสุ่มเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิดได้ง่ายจึงเป็นเหตุผลที่ยังไม่อนุญาตให้เปิดสถานศึกษาในเวลานี้พร้อมทั้งชี้แจงถึงหลักการเปิดห้างสรรพสินค้าเนื่องจากมีความจำเป็นต่อชีวิตประจำวันค่ะ
ครับขณะที่สภาความมั่นคงแห่งชาติหรือว่าสมช.ก็เสนอให้ต่ออายุพรกฉุกเฉินอีก1เดือนนะครับเหตุผลคือสถานการณ์โควิด -19 ยังน่าเป็นห่วงจึงต้องมีเครื่องมือควบคุมและเตรียมแผนรองรับการผ่อนคลายระยะที่3และ4พร้อมกับหารือปรับเวลาเคอร์ฟิวสัปดาห์หน้าครับ วันนี้เลขาธิการสมช.จะเสนอต่อที่ประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 หรือว่าศบคนะครับเพื่อให้พิจารณาต่ออายุพรกฉุกเฉินอีก1เดือนให้มีผลบังคับใช้จนถึงวันที่30มิถุนายนทางนี้หากศบคพิจารณาเห็นชอบก็จะนำเข้าสู่การพิจารณาต่อที่ประชุมครม.อีกครั้งในวันอังคารหน้าครับ เลขาธิการสมช.ย้ำถึงเจตนาในการใช้พรกฉุกเฉินเพื่อให้การบังคับใช้กฎหมายกว่า40ฉบับมีประสิทธิภาพและเป็นเอกภาพสามารถทำงานได้รวดเร็วอีกทั้งการต่ออายุพรกฉุกเฉินยังเป็นการรองรับมาตรการผ่อนคลายระยะที่3และ4เพราะว่าการผ่อนคลายทุกระยะจะมีความเสี่ยงครับ
การผ่อนคลายแต่ละระยะจะต้องทำด้วยความระมัดระวัง เพราะเราไม่ต้องการให้การติดเชื้อระลอกที่2เข้ามาสู่ประเทศไทย เพราะถ้ามีเกิดขึ้นระลอกที่2มันเสียหายหนักไปกว่าเดิมอีก เพราะด้วยเหตุผลเหล่านี้ จึงมีความจำเป็นที่เราจัดการประชุมในวันนี้ทุกคน ก็ได้เห็นพ้องต้องกันทุกๆหน่วยนะครับ ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า เราได้ประชุมหน่วยงานความมั่นคง ประชาคมข่าวกรอง กระทรวงสาธารณสุข รวมทั้ง ภาคเอกชนผู้แทนภาคเอกชนที่เป็นตัวแทนของภาคเอกชนคำนึงถึง ด้านสาธารณสุข ด้านชีวิตความเป็นอยู่และแน่นอนด้านเศรษฐกิจเอามาชั่งน้ำหนักกัน เห็นพ้องต้องกันว่าสมควรที่จะต้องต่อพรกฉุกเฉินไปอีก1เดือน เพื่อให้ครอบคลุม ห้วงระยะเวลาเดือนมิถุนายนทั้งเดือนนะครับ
เลขาธิการสมช.ย้ำว่าการใช้พรกฉุกเฉินไม่ได้เกี่ยวข้องหรือว่ามีนัยยะทางการเมืองแต่มีวัตถุประสงค์เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโควิดเป็นหลักแต่ก็ยอมรับว่าอาจจะส่งผลกระทบต่อการเคลื่อนไหวของคนบางกลุ่มเนื่องจากว่ามีการประกาศมาตรการเคอร์ฟิวซึ่งในสัปดาห์หน้าจะหารือมาตรการผ่อนคลายระยะที่3รวมไปถึงการปรับเวลามาตรการเคอร์ฟิวตามความเหมาะสมด้วยครับ ขณะที่นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศบคย้ำเตือนไปยังผู้ประกอบกิจการร้านค้าอย่าละเลยมาตรการสาธารณสุขโดยเฉพาะผู้ประกอบการร้านนวดที่จะได้รับการผ่อนคลายในระยะที่3จะต้องเสนอมาตรการให้กับศบคพิจารณาเพราะต้องมั่นใจว่าผู้ใช้บริการจะปลอดภัยจากการติดเชื้อโควิด -19 นะครับ นอกจากนี้โฆษกศบคได้อธิบายเหตุผลความแตกต่างระหว่างการเปิดห้างสรรพสินค้าที่มีความจำเป็นต่อชีวิตประจำวัน ขณะที่การปิดโรงเรียนเนื่องจากว่าเด็กนักเรียนเป็นกลุ่มที่เปราะบางและสุ่มเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด -19 ได้ง่ายพร้อมทั้งฝากเตือนไปยังสถานศึกษาที่จะเปิดภาคเรียนในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ให้ระมัดระวังเพื่อควบคุมโควิด -19 เพราะว่ามีหลายประเทศที่เปิดเรียนพบการระบาดระลอก 2 แล้วนะครับส่วนตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด -19 ทั่วโลกกว่า 5 ล้านคนแล้วครับซึ่งไทยอยู่ในอันดับที่ 70 โดยพบผู้ป่วยติดเชื้อใหม่ 3 คนเมื่อวานนี้ครับก็ทำให้ยอดผู้ป่วยสะสมนั้นอยู่ที่ 3,037 คนรักษาหายแล้ว 2,897 คนส่วนอีก 84 คนยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลครับส่วนยอดผู้เสียชีวิตนั้นสะสมอยู่ที่ 56 คนครับ